ใส่แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ใส่ ตัวตั้งวาล์วครบแล้วครับทุกตัวนะตัวนี้นะ หมุนต้องหมุนดูด้วยว่ามันคล่องไหมบางตัวฝืดต้องเปลี่ยนตัวเอา ไอ้ตัวนี้ถ้าใส่ผิดข้างจะไม่เข้าครับ ของใครของมัน นี่นะ ที่ใส่ต้องใส่น็อตตัวนี้ก่อนนะยกขึ้นเงี้ย ยกขึ้นแล้วก็คาน็อตไปพร้อมเลย ยกขึ้นแล้วก็คาน็อตอันนี้มันเข้าก่อนแล้วก็ไอ้นี่ตามทีหลัง ไอ้น็อตนี้แต่รูมันไม่เหมือนกันนะ ไอ้รูนี้จะฟิตครับรูนี้จะโยกได้หน่อยหนึ่งโยกได้นิดหนึ่งตัวนี้นะไอ้ข้างนี้เหมือนกันโยกนี่ไอ้รูนี้โยกได้หน่อยหนึ่งรูนี้จะพอดีเลย ต้องใส่ข้างนี้เข้าก่อนนะไอ้ข้างนี้เข้าก่อนข้างนี้เข้าก่อน นี่เข้าก่อนนี่เข้าก่อนนี่เข้าก่อน ใส่มันเข้าอ่ะนี่มันขยับได้ตัวไหนตัวนี้ขยับได้นี่ขยับได้หน่อยหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ขยับได้ซ้ายขยับได้จำไว้เลยซ้ายขยับได้ขวาพอดี ต้องมีถ้วยทุกตัวครับ นี่โอเคละเดี๋ยวค่อยล็อกอีกทีหนึ่งยังไม่ล็อกครับ ต้องใส่นี่มันเข้าก่อน ใส่เข้าเลยเนาะแล้วก็ล็อกอันนี้เบาๆนี่เหมือนกันใส่เข้า แล้วล็อกเบาๆ เข้าล็อก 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 ถ้วยใส่ทุกตัวแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยขันอีกทียังไม่ได้ขันแน่นเดี๋ยวทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไอ้นี่ตรงหัวฉีดมันเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังอันนี้ใส่พร้อมหัวฉีด สี่หัว วาล์วน้ำต้องอยู่อย่างนี้ครับ ถ้านี่มาอยู่นี่มันจะไม่เข้ามันจะชนในเหล็ก มันมีช่องมันอยู่ต้องของง่ายๆบางทีก็ช่างไม่รู้ เซ็นเซอร์คุมน้ำวัดใส่แล้วล็อก19ล็อกแล้ว ไม่ผ่าน ช่างเป็นก็แป๊บเดียวครับไม่ยากหรอกถ้าคนเคยทำบ่อยๆง่าย นานๆทำครั้งหนึ่งยากครับ